ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเพื่อนๆจ๋า มะม่วงสุกหวานๆฉ่ำๆนะคะ กับข้าวเหนียวมูนน้ำกะทินะคะ มาค่ะ มาชมวิธีทำไปพร้อมๆกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมามูนข้าวเหนียวน้ำกะทินะคะ กินกับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองหวานๆฉ่ำๆกันเลยค่ะ แม่ผึ้งก็มีวิธีการ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแช่ข้าวสารเอาไว้ข้ามคืนเนาะ เพราะว่าเราเร่งด่วนเราไม่มีเวลาแช่หรือว่าเราลืมค่ะ ไม่ยากค่ะ เราก็จะต้มน้ำร้อนนะคะนำมาเทลงกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็คนๆให้ข้าวเหนียวเขามีความแบบฟูขึ้นนะคะ แบบว่าข้าวเหนียวเขาจะ มีความนิ่มนะคะ แล้วเราก็ค่อยนำไปนึ่งจ้าแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูวิธี การทำเต็มคลิปก็ไปชมได้ค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ ที่แม่ผึ้งลงไปนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมามูนข้าวเหนียวนะคะน้ำกะทิกินกับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะหวานๆฉ่ำๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานึ่งข้าวเหนียวได้แล้วเนาะเราก็มาเริ่มทำน้ำกะทิเพื่อที่จะนำไปมูนข้าวเหนียวได้เลยจ้าแม่ผึ้งใช้กะทินะคะหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เทไม่หมดจ้าจะเหลือไว้สักประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ เอามาเป็นน้ำกะทิที่ราดหน้าข้าวเหนียวเมื่อกี้นะคะ กะทินะคะเราเทลงบนภาชนะนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เดือดแบบนี้จ้า เดือดแล้วนะคะแม่ผึ้งก็จะเติมน้ำตาลทรายจ้าน้ำตาลทราย ปริมาณสองร้อยกรัมค่ะ หรือว่าสองขีดนะคะ นี่เลยกะทิแค่กล่องเล็กๆก็ใช้น้ำตาลสองขีดจ้ะก็หวานอยู่นะนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปในน้ำกะทิแล้วก็นำมาเคี่ยวจ้ะเคี่ยวจนให้น้ำตาลเขาละลายค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายดีนะคะ แต่ก็อย่าลืมใส่เกลือจ้าแม่ผึ้งจะใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน ไม่ถึงหนึ่งช้อนชานะคะเป็นช้อนตักไอติมเล็กๆแบบนี้จ้ะ ก็ตัดหวานนะคะ เกลือนิดหน่อยจ้าไม่ต้องใส่เยอะมากเดี๋ยวจะเค็มนะคะแต่ก็ดูแล้วไม่เค็มหรอกเพราะว่าเรานำไปมูนกับข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าข้าวเหนียวเขาก็จะมีปริมาณเยอะอยู่นะคะ ข้าวเหนียวที่แม่ผึ้งนึ่งเมื่อกี้ก็หนึ่งกิโลกรัมจ้านึ่งสุกแล้วก็แม่ผึ้งจะตักแบ่งใส่กระติบเอาไว้ครึ่งไม่ถึงครึ่งนะคะนิดเดียวเองตักเอาไว้ให้พ่อน้องบีมกินนะคะ ทั้งหมดที่เหลือก็แม่ผึ้งจะนำมาหมุนทั้งหมดเลยจ้ะ เนี่ยนะคะน้ำกะทิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเราก็จะมาเท ลงในภาชนะที่มีข้าวเหนียวเลยจ้าแบบนี้เลยนะคะ มูนข้าวเหนียวก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เทน้ำกะทิลงไปแล้วเราก็นำมาคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวนะคะให้เข้าเข้ากันจ้าแบบนี้เลยนะคะแม่ผึ้งดูไปแล้วว่าเออข้าวดูเหมือนจะน้อยนะคะกลัวไม่อิ่มก็เลย จกข้าวเหนียวในกระติบนะคะ มาเพิ่มอีกเล็กน้อยจ้า นี่นะคะ แต่ความหวานเท่าเดิมนะคะ ไม่ได้เติมอะไร ปริมาณน้ำก็ได้อยู่นะคะ แค่นี้เองการมูนข้าวเหนียวก็ง่ายๆค่ะ พอเราคลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันดีแล้วเราก็นำภาชนะมาปิดไว้นะคะ นี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองนะคะ มะม่วงนี้นะคะส่งตรงมาจากพิษณุโลกเลยนะคะอำเภอเนินมะปรางหลานสาวของแม่ผึ้งได้ไปที่นั่นแล้วก็ได้เก็บมะม่วงมา แล้วก็หลานสาวก็ส่งมาให้แม่ผึ้งที่บุรีรัมย์จ้าหลานสาวอยู่นครปฐมนะคะ เราก็ได้ปอกมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าฉ่ำมากสุกงอมนะคะ หวานมากแล้วก็จะมีข้าวเหนียวมูนที่แม่ผึ้งมูนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำกะทิจ้าน้ำกะทิก็แม่ผึ้งไม่ได้ถ่ายให้ชมเนาะแม่ผึ้งก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะละลายน้ำแล้วก็นำไปเคี่ยวกับน้ำกะทินะคะ ให้ก็เป็นข้นๆจ้า แต่แม่ผึ้งไม่ได้เคี่ยวให้ชมจ้ะรีบเร่งด่วนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆได้เวลามากินข้าวเหนียวมะม่วงกับแม่ผึ้งแล้วจ้า หวานมากค่ะมะม่วงพันน้ำดอกไม้สีทองนะคะ กินกับข้าวเหนียวมูนมันๆนะคะหวานๆนิดหน่อยนะคะ ไม่หวานมาก มันมากค่ะข้าวเหนียวมูนอร่อยมะม่วงหวานมาก ที่สำคัญ ลูกสาวของแม่ผึ้งน้องบีมบอกว่าแม่ข้าวเหนียวอร่อยมากค่ะแม่ผึ้งทำข้าวเหนียวมะม่วงครั้งนี้แม่ผึ้งก็ได้แบ่งพี่สาวนะคะข้าวเหนียวกับมะม่วงนะคะข้าวเหนียวถุงหนึ่งมะม่วงลูกหนึ่งแล้วก็ให้พี่ชายด้วยข้าวเหนียวถุงหนึ่งมะม่วงลูกหนึ่งเป็นชุดนะคะแบ่งกันกินจ้าแม่ผึ้งไม่ได้กินคนเดียวนะคะ มาค่ะเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วงจ้าน่ากินมากนึกอยากกินอีกเลยนะคะนี่เดี๋ยววันหลังจะต้องทำอีกแล้วนะคะเดี๋ยวมะม่วงรุ่นนี้หมดแล้วเดี๋ยวแม่ผึ้งจะซื้อมะม่วงนะคะหรือไม่ก็รอมะม่วงที่หลังบ้านสุกเนาะแม่ผึ้งก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้อยู่ที่หลังบ้านเหมือนกันมาค่ะเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วงจ้าข้าวเหนียวบอกว่าอร่อยมากนะคะหวานพอดีมันอร่อยค่ะมะม่วงก็หวานฉ่ำคิดถึงบรรยากาศวันถ่ายคลิปวันนั้นจังเลยนะคะมาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันกับแม่ผึ้งนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศร้อนมากค่ะร้อนเหลือเกินสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะมาค่ะมากินด้วยกันจ้า